สวัสดีครับที่นี่กับผมเช่นเคยนะฮะกับไปช่อง HopesGaming มาเพื่อนเราอยู่เจ้า Errol ออฟเรนกันดีกว่านะครับเนาะ ไอ้นี่ก็ buff มา ตอนแรกว่าจะหยิบดิปโป้แต่อยากเล่น Errol เอา Errol ก่อนก็ได้ เราชนกับเซฟิตนะเนี่ย เราต้อง trade นะ เราต้อง trade กล้า trade หน่อยกล้า trade หน่อยแล้วตัวต้นเกม เราดูดเลือดแรงต้นเกมเราดูดเลือดแรงเพื่อน เออ ก็ไม่ตีคีฟหน่อยเลย เฮ้ย น่าฝืนเทอีกหน่อยว่ะ น่ารีบฟิกเลยรุ่นนี้ผมน่าจะออกเป็นซอสมาเนาะ เราไม่รู้ลิงจบล่างจบบนด้วยว่ะ บัฟฟ้าโอเคแปลว่าลิงจบบน ฟาร์มเลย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  ฟาร์มเลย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 เราตีไป skill ไม่ต้อง skill ไม่ต้อง ตีสักหนึ่งที แล้วก็ออกเป็นซอส ไอ้ตัดเลือดเดี๋ยวผมขอคิดก่อนว่าจะออกดีไหม ตีไปลิงจบบนใช่ไหมมาบัฟฟ้ามันอยู่ที่เท้าใช่ ไปดีกว่า แกล้งเดินมาตรงนี้ เอาเลยก็ได้เว้ย เขาก็น่าจะเอาบนกันแหละไม่มีใครเดินไปเช็คมังกรข้างบนกันบ้างเหรอ ยีลิงอยู่บนแบบแบบ ข้างล่างไอ้นี่ตัวเดียวเก็บ stack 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 เอ้ากดตีทำไม จะกด skill 2โอ้โหเอ้ย
ถูกโจมตี
ชีวิต แล้วกูจะมีอติไว้หนีไปหน้าไหมเนี่ย โอเคเขายังเล่นบอลกันอยู่ฝืนยังไงล่ะ เก็บแต่ก่อน แล้วเราก็ไปเก็บเลือด ยิวจากไอ้ตัวนี้ต่อ ข้างบนใจเย็นนะเพื่อน ไอ้ต้นเกมยังดูดเลือดไม่ค่อยแรงเลยเพื่อนเนาะ ฟ้าเกิดแล้วเด้อ อันติ แต่อันติเขาคู่ดาวเร็วกว่าเรานะเพื่อน ยกไปก่อน ยกไปก่อน อนาคต โพพระหัวแตกหัว ไม่โผล่นะเพื่อน เอ๊ะติ้งโผล่แล้ว ติ้งโผล่แล้วติ้งโผล่แล้วติ้งโผล่แล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ข้างบนก็โดนชุดใหญ่เลยเว้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โหกดอันติไม่ทัน โอ้ยกูคิดอะไรของกูอยู่วะเนี่ย นี่แต่ต้นอ๋อเขาขึ้นจอกรอบมาก่อนเนาะ ขึ้น damage มาก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตัดเลือดผมว่าเราไม่ต้องออกนะ เนาะเพื่อนว่าไหม ว่าตัดเลือดไม่ต้องออกสลับได้นะ carry คุง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ยเซ็งว่ะ พลาดแต่ตาแรกเลยกู อืม อืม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  ผมยืนได้เห็นเลยนะเนี่ย อืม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  อืม ต้องเทรดบ้างแล้วว่ะ ต้องเล่นแรกบ้างอะฝั่งนู้นก็รู้สึกเล่นโถมเหมือนกันเนาะ รีกันรีกันรีกัน เจาะเกาะเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมขอดูนะผมจะขึ้นโอมิอาหรือออกเป็นตัดเลือดดี ตรงกลางจะโดดแล้วเนี่ย เฮ้ยมีใครอยู่ช่วยล้าตรงกลางเหรอ ตายเลยโจมตีเรา
ป้อมเลนกลางของ เราถูกโจมตี รวมตัว
ต้องเองแล้วเพื่อนเองต้องการแล้วเพื่อน เราต้องไปล่าง
Ultimate. An ally has been defeated. Enemy double kill.
อือหือ ออกเกมนี้หนักๆทั้งนั้น
An ally has been defeated.
อืม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย โอ้ยทำไมภารกิจมันเยอะจังวะ รีกันเลยรีกันเลย รีกันเลยรีกันเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืม แตก
Has been destroyed.
เสียทั้งปิกเกตทั้งทุกอย่างกลางกูก็ยังแตก
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อืม เขาได้ตัดเลือดแล้วเนาะ เช็คก่อนไม่มี
An enemy has been defeated.
อืม เข้ามาขนาดนี้แล้วเพื่อน บอกไม่ได้แล้วเพื่อนบอกไม่ได้แล้วเพื่อนเข้ามาขนาดนี้แล้วบอกไม่ได้แล้ว เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมีหน้าเพื่อนจะตายแล้ว เฮ้ย เออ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 แม่งฮาดีว่ะชอบชอบ ตั้งงี้ดิเพื่อน โอ้ยเราเหมือนเป็นตัวเทรดจัดๆเลยอะเหมือนเข้าไปรับก่อนเลยอะ ผมอยากได้ตรงเนี้ย
Your team has destroyed a tower.
ลิงมาแล้วลิงมาแล้วนะจ๊ะลิงมาแล้วนะจ๊ะ
เรียก Dark Slayer
เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน มากันหน่อย มันไม่ใช่มาหากูเลย เริ่มเจ็บแล้วผมว่าต้นเกมรู้สึก เราจะตายกันง่ายไปหน่อยวะ ผมไม่เห็นลิงนะ ลิงอยู่โน่น โอเค เฮ้ย อย่าฝืนอย่าฝืนอย่าฝืนเราไม่รู้ว่าใครก็มากับว่าเอ้ยแล้วคลิปตรงนั้นมาเข้าอย่างนั้นแล้วอ้าว ยุ่งอีกแล้ว
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ยุ่งอีกแล้ว
Been defeated. Double kill.
ยุ่งอีกแล้ว
Enemy double kill.
กูอีกแล้วสินะ โอ้ยกูอีกแล้วสินะ โอ้ยเหนื่อยว่ะ เดี๋ยวบนเดี๋ยวล่างเดี๋ยวบนเดี๋ยวล่าง ก่อนจะไปอ่ะ เพื่อน ทำเวฟมันหน่อยไหมเพื่อน
Ally has been defeated.
โอ้ ย ขนาดไม่ได้ออกกันเวทนะเนี่ย กันเวทตักชินละ ก็ขึ้นสองเจาะเนาะเด็กฟิต เอ้ยลิงมันยิงกันพอที่จะกระทืบตัวบางในทีเราได้หมดแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยโดนใบ
Ally has been defeated. An enemy has been defeated. Have defeated an enemy.
เอ้ย เอ้ย เบรกได้เบรกบ้างนะเพื่อนเหนื่อยแล้ว หรือว่าดันสูงไว้ก่อนเรา เอ้ยไม่นะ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 ทำไมสองตัวนั้นเล่นอย่างนั้นน่ะ เอ้ยใครจะไปช่วยทันวะน่ะ เออโอเคเจ๋ว ตายกันหมด อืม อืมผมต้องประคองไฟยังไงดีวะเพื่อน ผมต้องประคองเกมไงวะเนี่ย โอ้ผมเดินแก้เรียนไปแก้คลิปไปแก้คลิปมาจนไม่ได้ไฟเลย หรือว่าผมต้องปล่อยคลิปวะเพราะปล่อยคลิปเดี๋ยวอ่ะปัญหาเกิดอีก นะ อืม
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อืม มีเคียว มีเคียวกูมีฟิกมีฟิกกูมีเคียว <laughs> นี่ถ้ากูไม่มีเคียวกูตายไปแล้วเนี่ยจังหวะนี้ เอ๊ะเห็นไหมในสุดเราก็ได้ใช้เคียวแล้วก็ออกก่อเกิดเลยดามง damage ไปโบไปบิวไปแล้ว อืม ก็อย่างที่ผมบอกเพื่อนค่าเยอะๆมันไม่ได้การันตีว่าจะได้ MVP อืม แล้วตัวเรามันตามไม่ได้ง่ายๆนะตามพวกลิงพวกอะไรพวกนี้ แล้วดูคนมาเคลียร์ creep คือใครคือ offlane อืม มาบวกต่อเพื่อนเดินไปเลยเดินไปเลยใส่ไปเลยใส่เต็มที่ สู้ ต้องวัดแล้ว เออไปผมปล่อยแล้วนะไม่เอาแล้วคลิปเกินอะ เกียวก็ใกล้แล้ว โอ้โห เกียวจะ cooldown อยู่แล้วนิดเดียวเอง เหลือเอลินตัวเดียวอะโจ๊กเกอร์มันไม่ชอบเอลินด้วย แต่ไฟหน้าเราจะมีทั้งเคียวมีทั้งตายเกิด คือไป ไฟหน้าเราจะมีทั้งเคียวและตายเกิดคือไป ก็จะเป็น สไตล์เราแล้วเพื่อนผมก็จะมาทำคอนเทนต์ที่มันฮ่าๆดุกๆดูป่วนๆแปลกๆให้เพื่อนดูนะครับเนาะ ตานี้ มันทำคอนเทนต์ทำเวฟ <laughs> ต้องเอาแหละ เป็นอีกจริงๆตี dark แรงนะ ไม่โจ๊กเกอร์แทงกด skill 2อะเพื่อน มวยเองต้องไปโซนให้เพื่อนหน่อยอีลินมันอยู่อะ งั้นตายกันหมดนี่เลยนะ มวย กูว่าแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ เออไม่ไหวแล้วนะตั้งนานไม่มา โอ้ เซ็ง เออเขาเดินไปเคลียร์กลางเอ้ยใครโทรมาขออนุญาตยังไม่รับนะครับ <laughs> เอ้ยตัวเพื่อนจอตัดปะเนี่ย จริงน่าจะเดินไปช่วยโซน dark ก่อนเมื่อกี้แต่เขาไปเคลียร์กลางผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเออ ก็ตามแล้วเพื่อนๆ เพื่อนเราอุตส่าห์เปิดคลองยิงเขาเดินไปช่วยครับ skill ปุ๊บปุ๊บวักตายก็ยังคุ้มเลย แต่อย่างเงี้ยไม่คุ้ม โอ้แพ้แล้ว
ป้อมในของเราถูกโจมตี ป้อมฝ่ายเราแตก
อืม
super creep จะของเรากำลังถูกโจมตี
อืม อืม โอ้เหนื่อยวะ <laughs> แพ้แก ไม่เป็นไรเราก็จะลงแบบทั้งที่แพ้แบบ นี้นี้ นี้ นี้นี้กูมีตายเกิดแล้วด้วยกูมีตายเกิดแล้วด้วย
โจมตี
เอาไปหน้าเราจะมีทุกอย่างเกี่ยวแต่เกิดเกิดตายแต่เกิด ช่วยโชกช่วยโชกโชกช่วยโชก
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
เกี่ยวเลยดีกว่า เพื่อนเองต้องระวังลิงอ่ะ เข้าทุกพุ่มของกูอ่ะ ลิงอยู่โน่นลิงอยู่โน่น เอามารวมเลยวัดเลยวัดกลางเลยไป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 รวมรวมรวมไปอ่ะรวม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  โอ้ยกีบล่างเคลียร์ยากยาก ตอนนั้นไปบนแล้วว่ะ เพื่อน เออสวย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 ผมประกันบนก่อนกันล่างคนกันล่างคน ดึงมาเพื่อน มันแรงจังวะนี่กูบอกทอยนะเนี่ย เนี่ยพอตอนนี้เล่นกันดีสามัคคีกันจังไอตอนต้นเกม <laughs> นี่เดินกันเป็นระเบียบเชียวป้อมน้อยกันง่ายนี่ป้อมไม่มีเลยจ้า วัดเลยไหมวัดเลยไหมวัดเลยไหม ผมว่าเซฟิกก็ขึ้นไปทำบนแน่เลยว่ะ วัดดังอะเพื่อน เออถ้าผมไปมึงจะไปกันไหมเนี่ย นั่นไง ถอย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 มา อีลินฟิกนะนั่นไงแล้วหลังกูก็แตก
An ally has been defeated.
โอ้โห
Ally has been defeated.
ว่าแล้ว แล้วหลังกูก็แตกคิดอะไรไม่ผิด <laughs> เฮ้ย โอ้เหนื่อยว่ะ ทำไมมันมีเกมเหนื่อยๆงั้นเลยวะ โอเค <laughs> เอาละครับเป็นไงบ้างเพื่อนสับ เรา offlane ต้นเกมก็ฮาๆกันนิดนึง late game ก็โอ้โหยาวเลยทีนี้ ตัว late มันได้ต้นเกมเนาะมันก็เลยจะทำให้เราเล่นยากด้วยนะครับเนาะอย่างเช่นลิงอะเนาะ ฝั่งเราตัวบางก็จริงๆโจ๊กมันไม่ค่อยกลัวลิงหรอกเพื่อนๆแต่ถ้าจังหวะ skill 2หมด ก็ตามนั้นน่ะแต่จริงๆโจ๊กมันกด skill 2แล้วก็สวนลิงได้นะ เอาละครับเป็นไงบ้างเพื่อนครับ เรา offlane คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหากเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อถึงจะเตือนเพื่อนทำต่อไปด้วยนะเพื่อนของเราของเพื่อนทางช่องเราประกาศของคุณมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว See you.